โอเคครับวันนี้เราจะมาทำความรู้ขอความรู้เกี่ยวกับ การติดตั้งระบบ โซล่าเซลล์ที่ขอขนานการไฟฟ้าแล้วก็ขอขายครับต้องทำอย่างไรบ้างครับผม
ระบบ on grid นะ
ครับ
การขออนุญาตเนี่ย จะมีแค่ระบบเดียวที่ขอคือระบบ on grid นะฮะระบบ on grid คือ sync กับไฟบ้านอย่างเดียว
ครับ
นะครับ ถ้าเขต อีสาน อุดรอุดรเลยหนองคายหนองบัวลำพูอะไรพวกเนี้ยไปขอที่เขตการไฟฟ้าอยู่อุดรธานีอยู่เส้นรอบเมืองนะครับ
ครับ
คราวนี้ขั้นตอนการขอนะ on grid เนี่ยเริ่มตั้งแต่ สาม เค ห้า เค สิบ เค นะครับสเกลบ้านพักอาศัยจะติดได้ไม่เกินนี้ นะครับ
ครับ
บ้าน single phase บ้านที่เป็นไฟบ้าน single phase นะครับจะติดได้ไม่เกินห้ากิโลวัตต์ นะครับอันนี้ขอได้นะครับจะขอขายหรือขอขนานอย่างเดียวอันนี้เดี๋ยวต้องดูกันส่วน สิบ เค จะติดได้สำหรับบ้านที่เป็นไฟฟ้าระบบสามเฟสนะครับสามเฟสก็มีแค่สองสเกลก็คือ ห้า เค กับ สิบ เค
ครับ
นะครับ งานติดตั้งนะครับถ้าจะขอเนี่ยงานติดตั้งต้องเป็นทีมช่างที่มี มาตรฐานติดตั้งระบบ ground ระบบสายไฟที่ค่อนข้างมาตรฐาน อ้างอิงมาตรฐานมอเตอร์ทองการไฟฟ้านั่นแหละนะครับงานติดตั้งต้องผ่านก่อนนะครับไม่ใช่เอาไปติดตั้ง ไม่เดินรางไม่เดินท่อระบบ ground ก็ไม่มีสายไฟนู่นนี่นั่นก็ไม่มีไม่ต้องขอครับพวกนี้ครับไม่ผ่านอยู่แล้วนะครับถ้าพี่จะขอทุกอย่างต้องเป็นมาตรฐานนะครับโอเคอันนี้งานติดตั้งโอเคเราผ่านไปนะครับสมมติว่าเราติดตั้งได้ระบบที่ดีแล้วนะฮะ การขอเนี่ย เริ่มจากเจ้าของบ้านเลยนะครับเตรียมสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็พวก เอกสารเกี่ยวกับมิเตอร์ทั้งหลายนะครับถ้าให้ทีมขออนุญาตนะครับ เขตอุดรเนี่ยนะฮะก็จะมี น้องๆที่คอยขอนะครับอยู่อุดรเนี่ยนะครับ อุดรถ้าอยู่ในเขตอุดรเนี่ยค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ สามหมื่น บาทแต่ถ้าออกต่างจังหวัดจะอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับตรงนี้เราไม่ได้อะไรเลยให้ให้ทีมน้องๆเขาเดินเรื่อง
ครับ
ให้จน complete ได้เลยจนเอกสารที่ออกมาจากกกพแบบ complete จบเลยนะครับแล้วก็เดิน เดินระบบได้นะฮะคือ สามหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน ประมาณนี้
ครับ
เขตอุดรนะนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ เซ็นแบบโยธานะฮะแบบโครงสร้างหลังคานะครับแล้วก็แบบไฟฟ้านะครับแบบไฟฟ้าก็ต้องอ้างอิงอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ต้องผ่าน list การไฟฟ้านะครับทั้ง ถ้าเป็นอุดรก็จะเป็นผ่าน list การไฟฟ้าของ พี อี เอ นะครับ พี อี เอ คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ครับไม่ใช่ท่านซื้ออินเวอร์เตอร์ no name จากประเทศจีนมาไม่ผ่าน list เลยท่านจะไปขอก็ไม่ได้อีก
ครับ
นะครับท่านต้องไปเช็คว่าอินเวอร์เตอร์ของท่านที่ใช้เนี่ย ผ่าน list การไฟฟ้า พี อี เอ แล้วหรือเปล่านะครับ วิธีเช็คยังไงเข้าไป Google แล้วก็พิมพ์ Inverter พี อี เอ list เลยเดี๋ยวมันขึ้นมาเองครับอ่าตรงนั้นเช็คไม่ยาก
ครับ อ๋อ
รายการอุปกรณ์ต่างๆเบรกเกอร์ขนาดแผงนะครับลงเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องแจ้งไปในแบบการไฟฟ้าทั้งหมดนะครับมีวิศวกรไฟฟ้าเซ็นให้วิศวกรโซลาร์เซ็นให้นะครับทีมขอเขาก็จะเริ่มตั้งแต่อบตเลยอบตเทศบาลนะครับเขาก็จะไปติดต่อให้ตั้งแต่นู่นเลย
ครับ
นะครับไปดู แปลนหลังคาดิผ่านไหมนะครับโครงสร้างผ่านไหมก็จะเซ็นมาให้เซ็นมาปุ๊บ เรื่องก็จะไปส่งให้ต่อที่การไฟฟ้าเขตอุดรนะครับตามระเบียบแล้วก็ประมาณสี่สิบห้าวัน
ครับ
แต่ช่วงนี้โควิดนะครับ รวมถึงระบบระเบียบราชการโน่นนี่นั่นตีไปเลยสองเดือน
ครับ
ที่เราต้องรอเอกสารคืบหน้าไปอีก step หนึ่ง
ครับ
นะครับถ้าถ้าผ่านที่การไฟฟ้าแล้วเขาก็จะโทรมา โทรมาแจ้งเราเองครับโทรมาไม่ใช่โทรมาแจ้งเราโทรมาแจ้งทีมขอเอง
ครับ
นะครับว่าให้ส่งต่อไปยังกกพกกพก็จะเดินเรื่องอีกประมาณสักสี่สิบห้าวันนะครับกว่าจะได้เอกสารที่เป็น complete กลับมาถึงเจ้าของบ้าน
อืม
นะครับ ทีมขอเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะขอมัดจำก่อนนะครับในในการดำเนินเรื่องขออนุญาตนะครับอาจจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่พื้นที่
ครับ
นะครับเมื่อเอกสาร complete แล้วก็ชำระเงินทั้งหมดนั่นคืองานขอคราวนี้
อืม
เราจะขอขายหรือขอขนานอย่างเดียวนะครับเงื่อนไขอยู่ที่หม้อแปลง
ครับ
ขอขนานอย่างเดียวเนี่ยไม่มีปัญหาขอขนานอย่างเดียวเราต้องติดกันย้อน
ครับ
นะครับ ติดกันย้อนอ่าเพื่อไม่ให้กระแสไฟที่ผลิตเนี่ยไหลออกนอกสายส่งนี่คือขอขนานอย่างเดียวนะ
ครับ
ไม่ขายไฟ
ครับ
นะครับส่วนเงื่อนไขของการขายไฟต้องไปดูที่หม้อแปลงหม้อแปลงลายนั้นๆเนี่ยหมู่บ้านนั้นๆเนี่ย ลงไว้กี่ เค นะครับถ้ากำลังการผลิตของโซล่าไม่เกิน
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหม้อแปลงท่านขอขายได้
ครับ
เช่นหมู่บ้านนั้นลงหม้อแปลง หนึ่งร้อย เค สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ สิบห้า กิโลวัตต์ นะฮะ สิบห้ากิโลวัตต์ถูกต้องไหมครับ
อืม ครับ
บ้านหลังนั้นมีสิบหลังหมู่บ้านหลังมีสิบหลังสมมติแล้วกันมีสิบหลังหลังแรกติดไปแล้ว ห้า เค หลังที่สองติดไปแล้ว
ครับ
ห้า เค หลังที่สามของเป็นของท่าน
ครับ
จะติดอีก ห้า เค นั่นคือเป็นหลังสุดท้ายที่ ที่จะที่อยู่ในพิกัดนะครับอ่าสิบห้า
อ๋อ ครับ
เค นะฮะ สิบห้า เค นั่นคือหลังพี่จะเป็นหลังสุดท้ายและที่ขอขายได้
อ๋อครับ
ส่วนหลังต่อจากนี้หลังที่สี่หลังที่ห้าถ้าจะขอขายไม่ได้แล้วเพราะว่าเกินพิกัดหม้อแปลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อื
นะครับหลังที่สี่จะห้าถ้าจะขอจะเป็นการขอขนานอย่างเดียว
ม ครับ
คือต้องติดกันย้อน
อ๋อครับ
นะครับอ่าเมื่อการขอขนานเสร็จอะไรเรียบร้อยนะครับการไฟฟ้าเขาก็จะมาเปลี่ยนมิเตอร์ให้
ครับ
ครับมิเตอร์ก็จะเป็นมิเตอร์ดิจิตอลที่ นับหน่วยขายไฟได้ด้วยนะครับก็จะได้อยู่ สองจุดสอง บาทณตอนนี้นะครับ
ครับ
อ่ารวมเบ็ดเสร็จทั้งหมด ตั้งแต่ติดตั้งระบบเสร็จจนถึงขออนุญาตเสร็จนะก็จะอยู่ประมาณสัก สักสี่ถึงห้าเดือนประมาณนี้นะพื้นที่ไหนละเอียดก็หกเดือนนะครับประมาณนี้
ครับ อื ม
อืมอืม อ่าอันนั้นอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ มีประมาณนี้จีนครับงั้นขออนุญาตครับ
ครับ แล้วแล้วโดยทั่วไปเนี่ยที่ตามบ้านเราที่เขาทำกันเองเนี่ย
ครับ
คือไม่ขออนุญาตได้ไหมครับ
ส่วนใหญ่ไม่ขอกันหรอกแต่ถ้าคุณไม่ขอเนี่ย คุณต้องติดกันย้อนครับ
อ๋อ
อ่า นะฮะ
ก็ขอทำยังไงก็ได้อย่าให้มันมีอย่าให้มันย้อนคืนการไฟฟ้าก็พอ
ถูกถูกถูกครับ
ถ้า
ผลิตเพื่อใช้อย่างเดียว
ครับ
นะ
แต่ถ้าคุณไม่สบายใจเออกลัวมันมีปัญหาคุณก็ขอแบบ ให้ถูกต้องไปเลย
แต่คุณต้องเสียเงินเพิ่มแค่นั้นเอง
แต่คุณต้องเสียเงินเพิ่มแค่นั้นเองอ๋อ
แน่นอนครับ แน่นอนครับ ระเบียบราชการต้องมีอยู่แล้วครับ
ครับ
อ่าอ่า
อ๋อโอเคเนาะ
ครับ ประมาณนั้นอ่าครับ
ครับครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับนะครับแล้ว สมมุตินะครับสมมุติว่าถ้าเราติดอ่าตามบ้านเราเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้าเค หนึ่งจุดหกเค หรือ สามเค หรือสองจุดสองเคเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเราจะไม่ขอเนี่ยจะจะเป็นอะไรไหมครับ
โอเค เทคนิคนะ ถ้าเราจะติด on grid ณตอนนี้นะนะครับ
ครับ
ถ้าเราติดกันย้อนเนี่ยนะฮะ ติดกันย้อนแล้วก็คำนวณค่าใช้จ่ายเนี่ย ค่าไฟเนี่ยไม่ควรลดลงต่ำกว่าเกินครึ่ง อ่าสมมติเราเสียเดือนละ
อ่า
สามพัน อยู่นะนะครับ
ครับ
ก็ควรติดระบบ
ครับ
on grid ที่ลดลงไม่เกิน พันห้าร้อย
อ๋อ
อ่า อีกครึ่งหนึ่งเราก็ยังเสียอยู่
ครับผม
อันนี้คือเทคนิคที่ไม่ให้พี่การไฟฟ้ามางอแงกับเรานะครับ นะครับ
อ๋อครับ
อ่า
แต่ถ้าเกินเกินเมื่อไหร่คือลด
ถ้า ลดเยอะๆ อ่า อย่างเช่น สามพัน อย่างนี้นะ
ครับ
ค่าไฟ สามพัน เราไปติด ห้าเค อย่างนี้นะ
ครับ
แล้วไม่ติดกันย้อนนะ
ครับ
ค่าไฟ สามพัน ก็จะหายไปเลย มันก็จะเหลือหลักร้อย
อืม ครับ
อันเนี้ยพี่การไฟฟ้ามาโน่นนี่นั่นแน่นอน มาเช็คมิเตอร์แน่นอนนะครับ
เอ๊ะแต่แต่ถ้าสมมติว่าค่าไฟสามพันเราติด ห้าเค ก็จริงแต่ว่ากลางคืนเราก็ใช้ไฟจากการไฟฟ้าอยู่มันก็น่าจะ อ่ามาครึ่งหนึ่งอยู่ใช่ไหมครับหรือว่า
ไม่ติดกันย้อนไง ไม่ติดกันย้อนไง
อ๋อ
กลางวันมันก็หมุน
อ๋อใช่อ๋อ
หมุนถอยไปเลย
ครับ
ครับ กลางคืนแล้วก็หมุนคืนมา
อืม
ครับ
แต่ว่าถ้าแบบเออบางคนแบบว่าอยากจะติดเออใช้ไฟสามพันก็จริงแต่อยากจะวาง ห้าเค ไปก่อนแล้วติดกันย้อนไปก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไรใช่ครับอ่า
เออแต่แต่อาจจะเสียงบสิ้นเปลืองขึ้นมาเยอะนิดนึง
ก็ไม่เป็นไร นิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อยครับนิดหน่อยแต่ติด
อ๋อครับผม
on grid เราต้องรู้พฤติกรรมของเรานะครับ ช่างต้องใช้ไฟตอนกลางวันให้คุ้มที่สุดนะฮะ ร้านค้ามินิมาร์ทไอ้พวกอยู่บ้าน
อืม ครับ
ใช้ไฟกลางคืนอย่างเงี้ยไม่ต้องติด
ครับ
on grid ครับ เสียเวลาไม่มีประโยชน์เลยนะฮะ
<laughs>
ไม่มีประโยชน์เลย
ถ้าถ้าใช้ไฟกลางคืนเน้นซะมากก็แนะนำเป็นพวกไฮบริดใช่ไหมครับ
ใช่ เป็นไฮบริดครับ เป็น off grid ซึ่งต้องมีแบตเตอรี่มา
อ่า
support ครับอันนั้นงบก็จะสูงไปอีกครับ
ครับ อืม
ไฮบริดขอได้ไหมนะก็จะถามมาอีก
อ่า
นะไฮ
ประมาณนี้ครับกำลังจะถามครับ
ไฮบริดนะ พวกประเภท solution off grid มีแบตเตอรี่ทั้งหลายแหล่เนี่ยอินเวอร์เตอร์ส่วนใหญ่เลยนะ
ครับ
มันไม่อยู่ใน list การไฟฟ้า เพราะอะไร เพราะการไฟฟ้าไม่มีระเบียบให้อินเวอร์เตอร์พวกนี้เข้าไปยื่นขอ
อ๋อ
นะครับ เพราะ อินเวอร์เตอร์ off grid ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า off grid นะครับไม่เกี่ยวกับสายส่ง
ครับ ครับ
เขาก็เลยไม่มีระเบียบให้อินเวอร์เตอร์พวกนี้ไปขออนุญาต
อืม
นะครับ การติด off grid พี่ติดไปเลยนะครับพี่จะติด
ครับ
สิบเค ยี่สิบเค อะไรก็แล้วแต่ความลำบากมันอยู่ที่ไหน ความลำบากมันอยู่ที่กระเป๋าตังค์พี่นะครับ
อืม
สายไม่พ้นพี่สายไม่พ้นเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่ off grid off grid off grid
โอ เคครับกลับเข้ามาเข้าเรื่องกันต่ออ่าถึงตรงที่ว่า อ่าที่สำคัญมันอยู่ที่กระเป๋าตังค์ของเราว่า เราจะมีทุนเอามาทำตรงนี้เยอะแค่ไหน
ใช่
เพราะว่าการสิ้นเปลืองอยู่ที่แบตเตอรี่ใช่ไหม
แบตเตอรี่ครับใช่ระบบ
อ่า
off grid นะครับแต่บางคนเนี่ยเบื่อเบื่อแล้วเกินอ่ะฝรั่งอย่างเงี้ยครับเฮ้ยการไฟฟ้าไทยทำไมฝนตกมาไฟดับจังเลยวะอย่างเงี้ยครับเขาก็ควักเป็นล้านเพื่อติดตั้งระบบ
ครับ ครับครับ
off grid ของเขา
ครับ
ไฟฟ้าดงไฟฟ้าดับเขาก็ไม่สนแล้วนะครับเพราะว่าเขามีแบตเตอรี่
ครับ
support อยู่
อ่า
แบบนี้พี่จะติด สิบเค ยี่สิบเค งบเป็นล้านพี่ติดไปเลยนะครับไม่ต้องขออนุญาต
อ๋อ
นะครับอ่าเพราะเราไม่ต้องไม่ได้ sync ไม่ได้จ่ายไฟย้อนเข้าระบบการไฟฟ้าอะไร
ครับ
นะครับเราผลิตไฟเพื่อใช้เอง
อื
อันนี้อันนี้เกี่ยวกับ
ม
off grid นะ
ครับ
นะครับอืมอืม
อ่า โดยทั่วไปเพราะว่ามีคนมาถามอยู่ติดไฮบริดอะไรต้องขอไหม
อ่านั่นเองนั่นเอง
อ่าแสดงว่าวันนี้เรามาทำความเข้าใจเลยก็คือที่ขอมีอยู่ระบบเดียวคือระบบ on grid
on grid นะอ่า
อ๋อครับ
<laughs> มันก็จะมีอีกช็อตหนึ่งก็คือเป็นไฮบริด on off นะ
อ่าตัว
ที่สามารถจ่ายเป็น on grid ได้ด้วย
ครับ
นะครับอันนี้ขอได้ แต่มันก็จะเข้าเงื่อนไขเดิมคือ
อ๋อ
ไฮบริด on off รุ่นนั้นๆต้องผ่าน list การไฟฟ้าเท่านั้น
ครับ
อ่านั่นเองซึ่งมีน้อยมากในประเทศไทยตอนนี้
ครับ ครับ
นะครับมีแต่ราคาแพงแน่นอน
ครับผม
นะครับอินเวอร์เตอร์พวกนี้อย่างเช่นอินเวอร์เตอร์ไฮบริด on off ห้าเค อย่างเงี้ยตัวหนึ่งเกือบแสนนะพี่นะเฉพาะอินเวอร์เตอร์นะ
ครับ
ครับอืม
แล้วการพวกเนี้ยถ้าสมมุติว่าการการขอขออนุญาตเสร็จแล้วก็ ขายไฟอย่างเงี้ย
ครับ
ที่เป็นไฮบริด on off เนี่ย
ครับ
อ่ามันมีขั้นตอนแบบ ยังไงหรือเปล่าครับ
เหมือนกับ on grid เลยครับ เหมือนกับ on grid เลยการขออนุญาตนะ ครับลักษณะเดียวเหมือนกับ on grid เลย อืมขอขายไฟก็ได้ครับอ่าแต่ก็ไปเข้าเงื่อนไข
อืม ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหม้อแปลงเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมใช่ครับ
อ๋อเหมือนเดิม
อืมการขอก็เหมือนลักษณะเดียวกับ on grid เลยครับ
ครับ
อืมไอ้ส่วน backup นะที่การไฟฟ้าเขา เขาไม่มาสนใจหรอกครับอืมมันเลย
อื มส่วนมากไฮบริดโดยทั่วไปมันก็เป็น off grid อยู่แล้วก็คือ
อ่าถ้าเป็น off grid อยู่แล้วไม่ต้องขอครับ
เราก็ เราก็แค่ backup ในในส่วนที่เราต้องการ backup ก็คือไม่เกี่ยวมันไม่ได้ย้อนไม่ได้อะไร
อ่า ไม่ได้จ่ายย้อนครับ
เราผลิตมาเราก็ใช้ไปแค่ให้มันประหยัดแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ครับใช่ครับอืม
อ๋อ ครับ โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับผมสำหรับความรู้ขอบคุณอาจารย์อำนาจครับผมสวัสดีครับ
ประมาณนั้น ครับผม